เดี๋ยวตั้งเครื่องก่อนถอดหมวกกันนะ
ดีครับด่านตรวจยาเสพติดเนอะแล้วเดี๋ยวขอเปิดพออันนี้กำนะครับ
โอ้ โอ้
โอ้
ไปทางใดมาครับ
ลูกหอมาครับกลับบ้านครับ
ออกมาแต่ เดี๋ยวก่อนก็ได้ครับผมอย่าง
พอในกล่องในอย่างนี้กำเนาะ
ได้ครับ
อยู่บ้านไหนนี่
ผมอยู่โรงทานนี่ครับ
ของทาน
ที่บ้านครับฝนก็จะตก
เออ อันนี้ใส่ได้เลยดิฝนจะตกแล้ว
มาแล้วฝนนะ
อันนี้เป็นห้องรถอย่างนี้
ชีเทศครับ
จี วี เอ็กซ์เนี่ยกะ
รถไทยนะครับ
อ๋อมีอย่างเนาะ
แสกกระเพรา
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบใจฝนมาละ
แม่ใส่นี่เดี๋ยวก่อนก็ได้เนาะ
เดี๋ยวผมไปสนีนี่อยู่ครับ
ตามใจนะเดี๋ยวเพี้ยนะ เข้าไปซื้อนี่อยู่แหละ
กว่าฝนตก
โอเค
พานร่องพราน งามนี่เนาะใส่นี่เนาะ
ครับ